ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ ค่ะ
คุณอายุเท่าไรครับ
ค่ะสามสิบเจ็ด ค่ะ
วันนี้อยากปรึกษาเรื่องอะไรครับ
แฟนเก่าที่แบบเราคบตั้งแต่ตอนสมัยเรียนอะค่ะ เขากลับมาค่ะ
กลับมาตอนเราอายุ สามสิบเจ็ด เนี่ยนะ
ใช่แล้วค่ะ
เรื่องราวเป็นไงครับ
ตอนที่เราจะแต่งงาน เขารู้จากเพื่อนที่สนิทของเราว่า เออ เราจะแต่งงานนะ อะไรเงี้ย
อืม
เขาก็เหมือนติดต่อทางเพื่อนของเราว่า ขอเจอเราก่อนที่เราจะแต่งงานได้ไหม อะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่า
อืม
เฮ้ย เรา เราจากกันไปนานแล้วนะ
อืม
แล้วเพื่อนก็เลยบอกว่า เฮ้ย กูขอร้องแหละ คือแบบมันก็ไม่ยอม กูไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะ มันก็โทรมาตลอดเลย อะไรเงี้ย เราก็เลย อา ๆ ๆ ได้ ถือว่าเป็นแบบปาร์ตีสละโสดกับมึงด้วยแล้วกันนะ อะไรเงี้ย
ก็คือไปเจอกันก่อนที่จะแต่งงาน
แล้วเรา แค่เจอเฉย ๆ นะคะ เหมือนแบบไปกินข้าวที่ร้านอาหารอะไรปกติประมาณเนี้ยค่ะ
นึกออก เออๆ ๆ
หลังจากนั้นมา สิบ ปี มันมีข้อความที่แบบมันค้างอยู่ ที่แบบไม่เคยอ่านเลย อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็พิมพ์มาแล้วเราก็เลยกดไลก์กลับไปแค่นั้นน่ะค่ะ
อืม
แล้วเขาก็โทรกลับมา แล้วก็เลยได้คุยกันอยู่เรื่อย ๆ เรื่อย ๆ เรื่อย ๆ จนมันทำให้แบบ อ้าว เราคิดว่าเราตัดใจจากเขาได้แล้ว เราตัดใจจากเขายังไม่ได้เหรอ อะไรอย่างเงี้ย แต่อีกโมเมนต์หนึ่งอะ เราอะก็เลยคิดว่าพักหลัง ๆ มาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นวาเลนไทน์ วันครบรอบแต่งงาน ก็คือเขาไม่ได้ใส่ใจเราในเรื่องนี้ อะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มันนอยพอดีอะค่ะ
โอเค
แล้วเราก็คุยกับเขา อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยแต่เราก็ก็น่าจะประมาณ
นี่คุยกันมานานแค่ไหนแล้ว
สองสาม เดือนได้แล้วค่ะ
สองสาม เดือนที่คุยแชตกันไม่ได้เจอกัน
เจอกันไหม มีเจอกันอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าในความรู้สึกที่เจออะ มันก็เหมือนแบบเขาเป็นแบบไหน เหมือนตอนที่เราคบกันอยู่ ทุกวันนี้เขาก็เป็นแบบนั้นเลย อะไรอย่างเงี้ย
อื
อืมเขาก็ดีใจที่เขาได้เจอเรา
อๆ ๆ
อะไรอย่างเงี้ย ก็แค่นั้นแหละค่ะ แล้วมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเราถึงต้องมารู้สึกแบบนี้กับเขาอีกนะ อะไรอย่างเงี้ย คือตอนเนี้ยก็อยากจะปรึกษาเหมือนประมาณว่า จะทำยังไงให้เราแบบตัดเขาไปเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าในใจลึก ๆ แล้วก็แบบ เออ ยังรู้สึกดีเหมือนเขาเป็นกำลังใจในทุก ๆ วันที่เราตื่นมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จริง ๆ อะมันง่ายมากนะ ก็แค่แบบบล็อกแล้วก็เลิกคุยไป เพราะเราก็มีครอบครัวแล้วถูกเปล่า ณ เวลาเนี้ยถ้าวัดกันในเชิงที่สากลอะนะ ผมว่านี่ถือเป็นการนอกใจแล้วนะ แค่มันยังไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงจุด ๆ นั้น แต่ว่าการคุยไปแบบเนี้ยไปเรื่อย ๆ อะ รู้ได้ไงว่าอนาคตมันจะไม่ไปถึงจุดนั้น นึกออกเปล่า ถ้าคำถามคือถ้าเราไม่ตัดเขาตอนเนี้ยครับ
ค่ะ
มันคุ้มไหมกับสิ่งที่เราต้องเสียไป ครอบครัวเรา
อืม
ลูกเรา ตัวตนของเรา คุณค่าของเรา มันคุ้มเหรอ คุณตอบได้ไหม
อืม
อืม
พยายามอยู่ค่ะ อยากโฟกัสที่ครอบครัว แล้วก็
เลือกได้แล้วถูกไหม
ใช่ๆเลือกได้แล้ว
ว่าเราจะโฟกัสที่ครอบครัวเราแล้วเราเลือกที่จะตัดตัดเขาออก
ใช่ๆ
แต่แค่มันยังใจเด็ดไม่พอ มันยังเด็ดขาดไม่พอถูกเปล่า
อา ค่ะ
การที่เรามานั่งคุยกับเขาแบบเนี้ย ดู ๆ แล้วก็มีแต่จะทำให้ชีวิตเราเกิดแต่ปัญหา ถ้าเกิดเรื่องนี้มันมีคนรู้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คือเลิกไป ผมถึงบอกไงว่าเรื่องเนี้ยถ้าเราเลือกแล้วเราก็ต้องตัดสินใจลงมือทำตามสิ่งที่เราเลือกด้วย ไม่งั้นชีวิตเราก็จะอยู่กับความสับสนแบบนี้ แล้วก็ วันหนึ่งมันอาจจะมีปัญหาตามมาเพียงเพราะว่าเราไม่ตัดสินใจตั้งแต่วันนี้นึกออกปะถ้ารู้สึกว่าการเห็นสายเขาแล้วมันห้ามใจไม่ได้ก็บล็อกไปเลยมันจะได้จบมันแค่ต้องแบบหนักแน่นกับตัวเองอะนึกออกปะ
แล้วก็ อืม แต่ก็ หนูก็อยากจะปรึกษาเหมือนประมาณว่า จะทำยังไงให้แบบ เออ เราบอกเขาไปเลย แล้วแบบ เออ ไม่ต้องมายุ่งกับเรานะ แต่เคยพูดแล้วก็เคยไอ้นี่ไปหลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ยัง ยังวนเวียนอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมเราถึงต้องปล่อยให้การควบคุมอยู่ที่เขาอะสิ่งนี้สามารถทำให้ครอบครัวเราพังได้เลยนะทำไมเราถึงไม่ให้อำนาจการเลือกนั้นมันอยู่ที่เราอะทำไมต้องไปให้เขาเลือกให้แล้วเขาจะเลือกตอนไหนไม่รู้เราต้องรอเขาเลือกเหรอถ้าเขาเลือกปีหน้ารอไหม
อืม คือเหมือนเขาอะรู้บ้านว่า เออ เราซื้อบ้านอยู่ตรงนี้นะ คือกลัวเหมือนที่แบบ กลัวเขาจะทำเหมือนรอบที่แล้วที่เขามาแบบโดยที่ไม่บอกเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เกี่ยวหรอกไอ้เรื่องนั้นน่ะผมว่ามันเป็นเหมือนข้ออ้างซะมากกว่าแล้วถ้าเขาเป็นคนที่แบบล้ำเส้นขนาดว่ามานั่งตามเราหรือพวกเนี้ยผมว่าคนแบบนี้ก็ไม่น่าคบเป็นคนใกล้ตัวนะการที่ไม่เคารพพื้นที่ของเราอะทั้งๆที่รู้ว่าเราก็แบบมีครอบครัวแล้วแต่ยังเลือกที่จะตามเราอะผมว่าคนแบบเนี้ยควรแจ้งความนะเอาแค่ว่าตอนนี้เลือกทางที่คุณเลือกได้เถอะคุณเลือกได้ว่าจะคุยกับเขาต่อหรือตัดเขาเลือกได้ตั้งแต่วินาทีนี้เลยอยู่ที่ว่าจะทำไหมหรือต้องรอให้ปัญหาเกิดก่อนถึงค่อยมานั่งเสียดายทีหลัง
ค่ะ ค่ะ อย่างที่ชองพูดก็ถูกนะคะว่า ถ้าวันหนึ่งมันแดงขึ้นมา มันก็ไม่คุ้มที่เราจะต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ที่กลัวก็คือกลัวเรื่องเขามาที่ทำงาน อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วผมถามว่าระหว่างเสียครอบครัวกับเขามาที่ทำงานอันไหนน่ากลัวกว่ากัน
มากกว่า เสียครอบครัว
อืมแค่นี้เองครับตัดสินใจได้ง่ายมากเลยไอ้ความกลัวเรื่องเขาของคุณเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นข้ออ้างมากกว่าที่ทำให้คุณยังมีเขาอยู่ได้อะสุดท้ายแล้วเราเกิดการสูญเสียครอบครัวจริงๆอะมันคุ้มไหมเสียแล้วคือเสียเลยนะอย่าให้มันถึงจุดจุดนั้นครับมันย้อนกลับไม่ได้คุณก็รู้
ค่ะ ค่ะเข้าใจค่ะ อ่า เรื่องให้ความหวังนี่คือไม่มีเลยนะคะที่จะให้ความหวังเขา อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า
เข้าใจครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเขารู้อยู่แล้วว่า เรามีครอบครัวมีอะไรแล้วอย่างงี้
เข้าใจแต่ถึงเราจะไม่ให้ความหวังเขาอะไรเขาแต่วันหนึ่งอ่ะคนดันรู้ขึ้นมาคำพูดพวกนี้มีความหมายไหมจะมีใครฟังบ้างว่าแต่เราไม่ได้ให้ความหวังเลยนะคะเราแค่คุยเฉยๆไม่มีใครฟัง
อืม ก็ไม่ไม่มีใคร
ไม่มีใครเข้าใจเราแน่ครับผมถึงบอกไงว่าตามหลักสากลนี่คือการนอกใจแล้วเพราะนั้นเนี่ยอย่าให้เรื่องมันบานปลายไปกว่านี้ให้มันจบแค่วันนี้รับปากได้ไหม
ผิดตั้งแต่แรก ได้ค่ะ
เนาะถ้าบล็อกแล้วพิมพ์มาบอกด้วยนะครับในแชทว่าบล็อกแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับหลายๆครั้งนะที่คนโทรมาปรึกษาผมส่วนตัวนะแบบเสียเงินนะนะผมบอกเลยว่าเฮ้ยความสัมพันธ์เนี้ยคุณเห็นภาพชัดแล้วใช่ป่ะว่ามันไปไม่ได้อะตัดสินใจแล้วคุณเดินเลยนี่คุณเลือกทางได้แล้วอะทำไมคุณไม่ทำสักทีถ้าไม่ทำตอนนี้จะทำเมื่อไหร่อะทำพรุ่งนี้เหรอทำอาทิตย์หน้าเหรอเราก็ผัดอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆแล้วอะนึกออกปะถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะครับอยากจะโทรปรึกษาหน้าไมค์แบบนี้พบกันทุกวันอังคารกับวันพฤหัสนะครับสองทุ่มถึงสี่ทุ่มวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม Chong Charis ครับ